สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน ในวันนี้นะคะเพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆมาป้องกันเชื้อราให้กับเคราฤาษีของเราค่ะเขาจะมักจะเกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ โดยที่เราจะไม่ใช้สารเคมีนั่นเองค่ะ เราจะมีวิธีในการป้องกันเชื้อราอย่างไรนะคะ และใช้อะไรในการป้องกันเชื้อรานะคะ ก่อนจะไปทำการรับชมและรับฟังนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ เชื้อราที่เกิดขึ้นกับเคราฤาษีนะคะ นี่เลยค่ะเชื้อรานะคะ เขาจะมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะ คือเครานะคะฤาษีของเราจะมีลักษณะที่ติดดำนะคะ ไม่สวยเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเคราของเรานะคะ เป็นแบบนี้เชื่อว่าทุกคนต้องคิดหนักและก็ไม่ปลื้มแน่นอนนะคะสำหรับสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เคราฤาษีของเราเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีสาเหตุหลักๆนะคะ เกิดจากการที่นะคะเคราฤาษีของเราได้รับความชื้นที่มากเกินไปนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝนตกบ่อยๆนะคะ ฝนตกแทบจะทุกวันเลยนะคะแสงแดดก็ไม่ค่อยจะมีนะคะทำให้เคราฤาษีของเราได้รับความชื้นที่มากเกินไปนะคะ แห้งช้านะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเชื้อราขึ้นได้นั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นสาเหตุที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือ กรดนั่นเองนะคะ กรดที่เกิดจากน้ำฝนค่ะ ฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีความเป็นกรดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยนะคะ ที่ทำให้เคราฤาษีของเราเป็นเชื้อราได้นั่นเองค่ะ แต่เขาไม่ได้เป็นเฉพาะในเคราฤาษีเท่านั้นนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ต้นไม้พืชผักอย่างอื่นเนี่ยก็เป็นเชื้อราได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ วิธีการนะคะที่เราจะป้องกันเชื้อราที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนนะคะจำเป็นมากเลยนะคะ ก็คือนะคะเราทราบแล้วว่าเชื้อราเกิดจากความที่ กรดนะคะ กรดที่เกิดจากฝนนะคะ ดังนั้นวิธีแก้ไขก็ ไม่ยากนะคะวิธีแก้ไขง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆไปดูเลยค่ะว่า การป้องกันกรดที่เกิดจากน้ำฝนนั้นทำอย่างไรนะคะ นี่เลยค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆก็คือการรดน้ำเพื่อที่จะล้างความเป็นกรดของน้ำฝนออก จากเคราฤาษีนั่นเองนะคะเมื่อฝน เขาตกมานะคะหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการเอาน้ำนี่เลยค่ะเปิดน้ำแล้วก็เอามารดล้างเคราฤาษีของเราแบบนี้นะคะรดล้างออกให้หมดเลยนะคะรดให้ชุ่มนะคะเพื่อที่จะล้างความเป็นกรดที่เกิดจากน้ำฝนออกจากเคราฤาษีของเรานั่นเองนะคะ ไม่เฉพาะเคราฤาษีนะคะไม้ดอกไม้ประดับอย่างอื่นนะคะก็รดเหมือนกันค่ะรดแบบนี้เลยนะคะ ล้างแบบนี้นะคะและไม่เฉพาะในช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะคะในช่วงหน้าหนาวที่เกิด น้ำค้างก็เป็นสาเหตุให้เกิดเชื้อราได้เหมือนกันนะคะเมื่อน้ำค้างเกาะใบนะคะเกาะ ต้นไม้นะคะของเราก็จะทำให้เขาเกิดเป็นเชื้อราได้วิธีการง่ายๆนั่นก็คือการเอาน้ำเนี่ยแหละค่ะเปิดน้ำล้างแบบนี้เลยนะคะรดนะคะ รดหนึ่งรอบแบบนี้ให้ชุ่มเลยนะคะ ฝนเนี่ยนะคะก็มีความเป็นกรดนะคะเมื่อมาโดนต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับของเราเคราฤาษีของเรานะคะก็จะทำให้เคราของเราเกิดเชื้อราได้นะคะและอีกหนึ่งสาเหตุนะคะก็คือการที่เคราฤาษีของเราหนาเกินไปนะคะก็ทำให้เคราของเรานั้นแห้งช้านะคะหรือว่าเราไว้ในที่ที่อับลมเนี่ยค่ะอากาศที่ไม่ถ่ายเทเนี่ยนะคะก็ทำให้เคราของเรานั้น ไม่ได้รับอากาศที่เพียงพอนะคะเราจะต้องทำการซ้างเคราของเรานะคะเพื่อที่จะให้อากาศเข้าไปนะคะแล้วก็ทำให้เขาแห้งเร็วนั่นเองนะคะ โดย เราทำแค่นี้ไม่ใช่พอนะคะมีวิธีต่อไปอีกไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เลยค่ะเราจะใช้สิ่งนี้นะคะก็คือน้ำส้มควันไม้นั่นเองนะคะน้ำส้มควันไม้ที่เกิดจากกระบวนการเผาถ่านนะคะ กลั่นออกมาเป็นน้ำส้มควันไม้แบบนี้นะคะนำมานะคะผสมกับน้ำเปล่านะคะเพื่อทำการฉีดพ่นนะคะเคราฤาษีของเรานะคะ ไม่ให้เขาเป็นเชื้อรานั่นเองโดยสัดส่วนที่เราใช้นะคะเราจะใช้ในปริมาณที่น้อยมากนะคะโดย ใช้ 1 ลิตรต่อน้ำส้มควันไม้ครึ่งซีซีนะคะ อันนี้ในกระบอกฉีดของเราเป็นกระบอกฉีดขนาด 3 ลิตรนะคะก็จะใช้เพียง 1.5 ซีซีเท่านั้นนะคะ ผสมลงไปกับน้ำเปล่านะคะทำแบบนี้นะคะ ในการใช้จะต้องใช้ปริมาณที่น้อยเพราะถ้าใช้มากเกินไปนะคะจะทำให้เคราฤาษีของเรานั้น ไหม้ได้นะคะ ไหม้ได้พอเคราไหม้ก็เป็นสาเหตุของเคราดำอีกนะคะ โอ้ยากมากเลยถ้าเราใช้ไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นควรใช้ในปริมาณที่น้อยๆไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราใช้ทำแบบนี้แล้วก็เขย่าเลยค่ะเขย่าให้น้ำส้มควันไม้เข้ากันดีกับน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำส้มควันไม้เนี่ยค่ะไปฉีดพ่นค่ะ ไปฉีดพ่นเคราฤาษีของเรานะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดไม่มีแบบนี้ก็สามารถผสมกับน้ำแล้วก็เอาเคราไปจุ่มได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นสัดส่วนที่ น้อยมากนะคะ ไม่เยอะนะคะ ฉีดพ่นเคราฤาษีของเราแบบนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เคราฤาษีของเราเป็นเชื้อราได้นั่นเองนะคะสำหรับน้ำส้มควันไม้นั้นนะคะ มีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายมากนะคะ ไม่เฉพาะที่ป้องกันเชื้อราได้เท่านั้น แต่ยังสามารถ ไล่หนอนไล่แมลงนะคะ ป้องกันเพลี้ยนะคะ ได้ด้วยนะคะ นี่ฉีดพ่นไม้ดอกไม้ประดับอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ ทำการฉีดพ่นแบบนี้ ไปจนหมดนะคะ ทุก กระถางเลยนะคะ นี่เรามีตรงไหนเราก็ฉีดพ่นตรงนั้นเลยนะคะ ค่ะสำหรับน้ำส้มควันไม้นะคะ นอกจากจะใช้นะคะป้องกันเชื้อราไล่หนอนไล่แมลงป้องกันเพลี้ยได้แล้วนั้นนะคะ สามารถนำไปใช้กับพืชผัก ผลไม้นะคะได้ด้วยนะคะ เป็นการเพิ่มรสชาตินะคะ รสชาติหวานให้กับ ผลไม้แล้วก็พืชผักสวนครัวของเรานั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคุณประโยชน์นะคะของน้ำส้มควันไม้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนำไปลองทำดูนะคะ ได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกทางด้านล่างด้วยนะคะ ถ้าหาก เพื่อนๆถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ